ร่างทรงอย่างปัง กวาดสุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 เมื่อวันที่ 25 กันยายน สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและกรุงเทพมหานคร จัดงานสุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 30 ยังแจ๋ว เพื่อมอบรางวัลให้แก่บุคคล และผลงานภาพยนตร์ไทยที่มีความดีเด่น จะมีขึ้นในวันที่ 25 กันยายนนี้ โดยมีรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลต่างๆ ทั้งหมด 16 รางวัล จากภาพยนตร์ไทยที่เข้าฉายในปี 2564 ทั้งหมด 17 เรื่อง ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลมีดังนี้ 1. รางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศครั้งที่ 30 Lifetime Achievement Award หม่อมน้อย หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล 2. รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม Best Supporting Actress เอียงสวนีจากร่างทรง 3. รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม Best Supporting Actor ณัฐ กิจจฤทธิ์จาก 4 King 4. รางวัลเทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยม Best Visual Effect ร่างทรงโดยกตนาแอนิเมชันสตูดิโอ 5. รางวัลเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยม Best Makeup Effect ร่างทรงโดยติ่มซำพิเชษฐ 6. รางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม Best Costume Design ร่างทรงโดยมาย ชญานุช 7. รางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยม Best Art Director ร่างทรงโดยอัคเดชแก้วโคตร 8. รางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยม Best Original Score ร่างทรงโดยป๋อชาติชาย 9. รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Original Song ร่างทรงเพลง ยาบาหยัน ร้องโดย ณัฐ มนตรี 10. รางวัลบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม Best Recording and Sound Mix ร่างทรงโดยเบสนฤเบศจากกันตนาซาวด์สตูดิโอ 10. รางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยม Best Film Editing เอหิปัสสิโก โดยไก่ณัฐพล 12 รางวัลถ่ายภาพยอดเยี่ยม Best Cinematography ร่างทรงโดยศรีบานนฤพล 13 รางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม เพราะเราคู่กัน The Movie 14 รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ร่างทรงโดยโต้งบรรจง เต๋อฉันทวิชช์ เยเมนศิววุฒิ 15 รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Best Actress ญดานรินยาจากร่างทรง 16 ผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor จ๋ายไททศมิตรจาก 4 King 17 รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Director โต้งบรรจงจากร่างทรง 18 รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ร่างทรงโดย Showbox and Another Horse และ GDH 559 ชมคลิปญดานรินยากุลมงคลเพชร เผยความรู้สึกหลังคว้ารางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์ #ร่างทรง ซึ่งคว้า #สุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 ไปถึง 13 รางวัล ชมคลิปบรรจงปิติสันทนากูล กล่าวขอบคุณหลังคว้ารางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ #ร่างทรง ซึ่งคว้า #สุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 ไปถึง 13 รางวัล